สวัสดีครับ คราวที่แล้วเราฝึกการใช้คำถามที่ว่า What is it in relation to? คำถามนี้เหมาะสำหรับพนักงานรับโทรศัพท์เป็นอย่างยิ่ง เพราะจำเป็นต้องถามว่าไม่ทราบจะติดต่อเรื่องอะไรครับ What is it in relation to? แต่วิธีตั้งคำถามนี้ให้สุภาพยิ่งขึ้นคือ เริ่มข้อความด้วย May I ask หรือ Could I ask แล้วต่อด้วย what it is in relation to อย่างนี้ครับ May I ask what it's in relation to? หรือ Could I ask what it's in relation to? ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ May I ask what it's in relation to? หรือ Could I ask what it's in relation to? May I ask หรือ Could I ask หมายถึง ผมขอถามว่า ความหมายเดิมแต่น่าฟังดีครับ กรุณาพูดตามผมนะครับ เอาช้าๆก็ดีครับ Could I ask what it's in relation to? หรือ May I ask what it's in relation to? อย่าลืมนำไปใช้วันนี้นะครับ